3 วัน3 คืนแล้วที่นลินและเงาจันทร์ติดอยู่ในกับดักที่มองไม่เห็นนามว่า เมืองศิลาทิศ ห้องพักเล็กๆ บนชั้นสองของโรงเตี๊ยมคบไฟมอด ที่ควรจะเป็นที่หลบภัย กลับให้ความรู้สึกไม่ต่างจากกรงขัง เตียงฟางหยาบๆ ทิ่มแทงแผ่นหลัง ผ้าห่มบางๆ ไม่สามารถป้องกันความหนาวเย็นที่เล็ดลอดเข้ามาตามรอยแยกของผนังไม้ได้เลย แต่ความหนาวกายนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความเย็นเยือกที่เกาะกุมหัวใจของหญิงสาว คำพูดและสายตาของบรูตัส หัวหน้านักล่า ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเธอราวกับเงาปีศาจ มันไม่ใช่การคุมขังด้วยโซ่ตรวน แต่เป็นการคุมขังด้วยสายตานับร้อยคู่ที่มองไม่เห็น สายตาของชาวเมืองที่มองเธอเป็นตัวประหลาด และสายตาของนักล่าที่มองเธอเป็นเหยื่อ ซึ่งรอวันถูกขย้ำ อิสรภาพที่เคยโหยหา บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ ภายใต้ท้องฟ้าของเมืองที่ไร้ซึ่งความเป็นมิตรแห่งนี้
ฉันนอนไม่หลับเลยเงาจันทร์ทุกครั้งที่ข่มตาลง ฉันรู้สึกเหมือนดวงตาของชายคนนั้น บรูตัส มันกำลังจ้องมองทะลุความมืดเข้ามา มันเหมือนกับว่ากำแพงไม้พวกนี้ไม่สามารถกั้นอะไรได้เลย
ก็แน่นอนละสิยายเฉิ่ม เจ้าคิดว่าคำพูดของเจ้าหัวหน้านักล่านั่นเป็นแค่ลมปากหรือไง คำว่าลงทุน คำนี้น่าขนลุกยิ่งกว่าเสียงหมาป่าหอนซะอีก เขาไม่ได้คุมขังเราด้วยกำแพง แต่มันกางใยของมันไปทั่วเมืองนี้แล้ว ทุกย่างก้าวที่เจ้าเดินในเมืองนี้อยู่ในสายตาของมันทั้งหมด
แล้วเราจะทำยังไงดี เงินที่ได้จากการทำงานในครัวนี่ มันแทบไม่พอค่าอาหารด้วยซ้ำ ฉันคำนวณดูแล้ว กว่าจะพอซื้อเสบียงและม้าสักตัวเพื่อหนีออกไปได้ คงต้องใช้เวลาเป็นเดือน เราไม่มีเวลามากขนาดนั้นใช่ไหม
เราไม่มีเวลาแม้แต่สัปดาห์เดียวด้วยซ้ำนะลิน ความอดทนของนักล่ามีจำกัด และสัญชาตญาณของข้ากำลังกรีดร้อง ว่าผลตอบแทนที่มันต้องการคือสร้อยข้อมือบนแขนของเจ้านั่นแหละ แล้วมันจะเอามันไป ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
รุ่งเช้าของอีกวันมาเยือน พร้อมกับความจริงอันโหดร้ายนลินในชุดผ้าเนื้อหยาบที่ยืมมาจากเอลาร่า หญิงเจ้าของโรงเตี๊ยมร่างท้วมกำลังง่วนอยู่กับการขัดพื้นไม้ที่เหนียวเหนอะหนะในโถงกลาง กลิ่นเบียร์หกผสมกับกลิ่นเหงื่อและควันไฟเสียดแทงเข้าจมูกจนแสบไปหมด เสียงจอแจของนักเดินทางและทหารรับจ้าง ดังกระหึ่มรอบตัวเธอ แต่สำหรับนลินแล้ว มันเป็นเพียงเสียงรบกวนที่ห่างไกล ความเป็นพนักงานออฟฟิศได้ตายจากไปแล้ว เหลือเพียงหญิงสาวผู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดในโลกที่เธอไม่เคยเข้าใจ
เร็วๆเข้าหน่อยสาวน้อย นั่นขัดหรือลูบกันแน่ พื้นมันไม่สะอาดขึ้นเองหรอกนะ ถ้าชักช้าแบบนี้ แขกคนอื่นก็ไม่มีที่เดินกันพอดี ถ้าขัดเสร็จแล้วก็ไปช่วยยกถังน้ำที่หลังร้านด้วย อย่าให้อู้งาน
ค่ะ ค่ะ คุณเอลาล่า หนูจะรีบเดี๋ยวนี้ค่ะ
ขณะที่นลินกำลังจะลุกขึ้น ชายร่างกำยำในชุดหนัง สมาชิกของกลุ่มนักล่าที่เธอจำหน้าได้ดี ก็จงใจลากเก้าอี้ไม้ตัวหนักมาขวางทางเดินของเธอเอาไว้พอดี เขายิ้มแสยะ เผยให้เห็นฟันเหลืองๆที่เปรอะคราบ
ไง ดอกไม้ป่าหลงถิ่นทำงานขยันขันแข็งเชียวนะ หน้าตาสะสวย สวยแบบนี้ไม่น่ามาเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินเลย ว่าไหม คิดว่าจะเก็บเงินซื้อทางกลับบ้านได้หรือไง
ขอทางด้วยค่ะ ฉันต้องไปทำงานต่อ
ทางน่ะมี แต่สำหรับบางคน ทางทุกสายในเมืองนี้มันนำไปสู่ที่เดียวกัน นั่นคือ ความพอใจของหัวหน้าบรูทัส ท่านฝากมาถามว่า ของดีที่เจ้าซ่อนไว้น่ะ มันซ่อนได้ไม่นานหรอกนะ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ
นักล่าหัวเราะในลำคอแล้วลุกเดินจากไป ทิ้งให้นลินยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นระรัวอยู่ในอก ความอัปยศและความกลัวถาโถมเข้าใส่ จนเธอแทบยืนไม่ไหว เงาจันทร์ที่นอนขดตัวอยู่บนขื่อไม้ด้านบน รีตามองลงมาอย่างไม่พอใจ ขนของมันลุกชันขึ้นเล็กน้อยคำขู่เมื่อครู่ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เวลาของพวกเขากำลังจะหมดลงจริงๆ
นลิน ตั้งสติ นั่นไม่ใช่คำขู่ลอยๆ นั่นคือคำประกาศสิทธิ์จากบรูตัส มันกำลังจะลงมือ เราต้องหาทางอื่น ต้องหาเดี๋ยวนี้ การเป็นลูกจ้างรอความตายแบบนี้มันจบแล้ว
ท่ามกลางความวุ่นวายและเสียงดังของโรงเตี๊ยม ยังมีมุมหนึ่งที่เงียบสงบราวกับถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ที่โต๊ะในมุมที่มืดที่สุดของร้าน มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่เพียงลำพังมาตลอด3 วันที่ผ่านมา เขาไม่ได้ดื่ม ไม่ได้พูดคุยกับใคร สายตาของเขาไม่ได้จับจ้องไปที่ใดเป็นพิเศษ ราวกับมองทะลุผนังไม้ของโรงเตี๊ยม ไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้น เสื้อผ้าของเขาเป็นเพียงเสื้อหนังธรรมดาที่เก่าและซีดจาง แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตา คือดาบเล่มยาวที่วางพิงอยู่ข้างโต๊ะ ดาบนั้นดูเรียบง่าย ไม่มีอัญมณีหรือลวดลายหรูหรา แต่มันวางอยู่ตรงนั้นอย่างคุ้นเคย ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเจ้าของ และสิ่งที่น่าสังเกตที่สุด คือรอยแผลเป็นจางๆ ที่พาดผ่านขมับข้างหนึ่งของเขา ร่องรอยของอดีตที่เจ้าตัวอาจลืมเลือนไปแล้ว และในจังหวะที่นลินกำลังสิ้นหวังที่สุดนั่นเอง เงาจันทร์ก็ส่งเสียงเข้ามาในความคิดของเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การตำหนิ หากแต่เป็นคำสั่ง
มองไปที่มุมห้อง ชายคนนั้น ข้าสังเกตเขามา3 วันแล้ว เขาไม่ใช่นักล่าของบรูตัส ดาบของเขามีกลิ่นอายของเหล็กกล้าที่ผ่านการต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน เขาคือไพ่ใบสุดท้ายของเรา คือทางรอดที่อันตราย แต่ก็เป็นทางรอดเดียวที่เรามี ลุกขึ้นแล้วเดินไปหาเขาซะ เดี๋ยวนี้
สิ้นเสียงของเงาจันทร์นลินสูดหายใจลึก ความเด็ดเดี่ยวที่เธอเพิ่งค้นพบในป่าลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เธอตัดสินใจทิ้งผ้าคีริ้วในมือ และเดินตรงไปยังโต๊ะในมุมมืดนั้น ทุกย่างก้าวเหมือนการเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เสียงจอแจรอบข้างเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นอยู่ในอก
ขอโทษนะคะ โต๊ะนี้ฉันขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ชายหนุ่มค่อยๆละสายตาที่ว่างเปล่าจากผนังมามองเธอ ดวงตาของเขาเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่กลับไร้แววใด ๆ เหมือนบ่อน้ำลึกที่มองไม่เห็นก้น เขาเหลือบมองรอบตัวเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าช้าๆเป็นคำตอบ
ตามสบาย
ฉันชื่อนันลินค่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ ไม่สิ ฉันต้องการจ้างคุณ
ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เป็นการแสดงอารมณ์ครั้งแรกที่นลินได้เห็น เขาเหลือบมองสภาพมอมแมมของเธอ ก่อนจะหันกลับมามองด้วยสายตาที่กำลังประเมินท่า
ข้าไม่เห็นว่าเจ้าจะมีอะไรมาจ้างข้าได้
ฉันไม่มีเงิน ไม่ใช่ตอนนี้ แต่ฉันกำลังจะเดินทางไกลไปยังสถานที่ที่เรียกว่า หุบเขาจันทราสาบสูญ ฉันต้องการคนคุ้มกัน คนที่มีฝีมือ และฉันรู้ว่า คุณคือคนนั้น
คำว่าหุบเขาจันทราสาบสูญทำให้ในตาที่ว่างเปล่าของชายหนุ่ม ปรากฏประกายวูบหนึ่ง เพียงชั่วครู่ ก่อนจะกลับไปเรียบเฉยดังเดิม แต่เขาก็ดูสนใจขึ้นมาเล็กน้อย
นั่นมันสุดขอบโลกเลยนะ การเดินทางที่อันตรายขนาดนั้น แลกกับอะไรคำขอบคุณหรือ
แลกกับจุดหมาย ฉันเห็นสายตาของคุณ มันเหมือนกับว่า คุณกำลังตามหาอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่คุณจำไม่ได้
เธอจ้องไปที่รอยแผลเป็นบนขมับของเขา
การเดินทางครั้งนี้อาจจะช่วยให้คุณค้นพบบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองได้เหมือนกัน
ข้าไม่มีอะไรให้ตามหา เพราะข้าไม่มีอะไรให้จำ ข้าตื่นขึ้นมากลางป่าเมื่อ2 ปีก่อน พร้อมกับดาบเล่มนี้และแผลเป็นนี่ ไม่มีชื่อ ไม่มีอดีต ไม่มีอะไรเลย
นั้นก็ให้ฉันตั้งชื่อให้คุณสิ คีรี ที่แปลว่าขุนเขา เพราะคุณดูแข็งแกร่งและเงียบขรึมเหมือนภูผา
คีรี
เขาพูดทวนคำนั้นเบาๆ เหมือนกำลังทดสอบรสชาติของมัน
แล้วการเดินทางไปกับเจ้าจะให้อะไรข้าได้
ให้การต่อสู้ที่คุ้มค่า เพราะเรากำลังถูกเพ่งเล็งโดยบรูตัสและคนของมัน เราต้องออกจากเมืองนี้ภายในคืนนี้ ไม่เช่นนั้น เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ออกไปอีกเลย นี่ไม่ใช่งานจ้างธรรมดา แต่มันคือการหลบหนี
การเอ่ยชื่อบรูตัสคือตัวตัดสินสุดท้าย คีรีเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ดวงตาที่เคยว่างเปล่า บัดนี้ฉายแววครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เขารู้ดีว่าการเป็นศัตรูกับหัวหน้านักล่าแห่งศิลาทิศนั้น อันตรายเพียงใด แต่มันก็อาจเป็นหนทางเดียว ที่จะสลัดความสังกตายที่เกาะกินชีวิตเขามาตลอด2 ปีได้เช่นกัน
ตกลง ข้าจะไปกับเจ้า แต่มีข้อแม้3ข้อ
อะไรบ้างคะ
1. ข้าไม่ถามเรื่องสร้อยข้อมือที่เจ้าพยายามซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อนั้น และเจ้าก็ไม่ต้องอธิบาย
2. ถ้าอันตรายเกินกว่าที่ข้าประเมินไว้ ข้ามีสิทธิ์ที่จะถอนตัวได้ทุกเมื่อ ชีวิตของข้ามีค่ามากกว่าคำสัญญาที่ว่างเปล่า
และ 3. ข้าจะสู้เมื่อจำเป็นต้องสู้เท่านั้น ข้าไม่ใช่คนที่จะหาเรื่องใครก่อน แต่ถ้าใครมาหาเรื่องเรา ข้าจะจบมัน ไม่มีการเตือนครั้งที่สอง
ตกลงค่ะ ฉันยอมรับทุกข้อตกลง
ดี งั้นก็ไปหาเสบียงเท่าที่จำเป็นซะ คืนนี้เมื่อดวงจันทร์สองดวงขึ้นสูงสุด เราจะออกจากเมืองนี้ ทางกำแพงด้านหลังโรงตีเหล็ก พบกันที่นั่น
คีรีเดินจากไปเงียบๆราวกับสายลม กลืนหายไปในกลุ่มชน ทิ้งให้นลินนั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงลำพัง หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง แต่คราวนี้มันไม่ใช่การเต้นด้วยความกลัว แต่เป็นการเต้นด้วยความหวัง พันธมิตรคนแรกของเธอในโลกใบนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ชายผู้ไร้ความทรงจำผู้ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโชคชะตาที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน
การเดินทางบทใหม่ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใต้เงาจันทร์ของคืนนี้